นี่คือเรื่องราวตามหัวข้อที่คุณให้มาผมจะเริ่มต้นด้วยฮุกที่ดึงดูดทันทีแล้วเล่าเรื่องต่อเนื่องให้น่าสนใจนะครับ ไปเยี่ยมน้องสาวที่บ้าของว่าที่สามีแต่กลับพบความจริงที่ทำให้ฉันอยากยกเลิกงานแต่งทันที ฉันยังจำได้ดีว่าเช้าวันนั้นอากาศร้อนอบอ้าว แต่แปลกที่หัวใจฉันกลับเย็นเฉียบเหมือนถูกแช่แข็งตั้งแต่ก้าวขาเข้าไปในบ้านไม้สองชั้นที่ตั้งอยู่ท้ายซอยเงียบสงัด บ้านที่ว่าที่สามีของฉันบอกว่าซ่อนความลับเอาไว้และความลับนั้นก็คือน้องสาวที่ไม่สมประกอบของเขา เขาเคยเล่าเพียงสั้นๆว่าน้องสาวของเขาป่วยทางจิตชอบเก็บตัวไม่ค่อยพูดจากับใคร และครอบครัวเองก็ไม่อยากให้ใครภายนอกรู้ฉันไม่เคยเอะใจอะไรนัก เพราะคิดว่านั่นเป็นเพียงรอยแผลในครอบครัวที่ทุกบ้านก็อาจมีบ้างแต่ฉันไม่เคยคาดคิดเลยว่าวันที่ฉันตัดสินใจจะไปเยี่ยมด้วยตัวเองกลับกลายเป็นวันที่ฉันต้องการจะฉีกชุดเจ้าสาวทิ้งและวิ่งหนีออกไปจากชีวิตเขาให้เร็วที่สุด ทันทีที่ประตูไม้เก่าถูกผลักออกเสียงบานพับดังเอียดเหมือนกำลังร้องครางบอกฉันว่าไม่ควรเหยียบเข้ามา ข้างในบ้านมีกลิ่นอับของฝุ่นเก่าและกลิ่นชื้นเหมือนห้องที่ไม่เคยเปิดหน้าต่างมานานแสงแดดลอดผ่านผ้าม่านเก่าที่ขาดรุ่งริ่งส่องเข้ามาพอให้มองเห็นเงาสีเทาลางๆของห้องโถงและที่มุมห้องนั้นเองฉันเห็นร่างผู้หญิงคนหนึ่งนั่งกอดเข่าผมเผ้ายุ่งเหยิงดวงตาโตจ้องมาที่ฉันด้วยแววตาที่ฉันไม่อาจอธิบายได้ว่าเป็นความว่างเปล่าหรือความโกรธแค้น นั่นแหละน้องสาวฉันว่าที่สามีของฉันกระซิบข้างหูเหมือนกลัวเธอจะได้ยินแต่คนที่ถูกเรียกว่าน้องสาวกลับหัวเราะเสียงแหลมทันทีที่เขาพูดจบเขาโกหกเธอเสียงแผ่วเบาหลุดออกมาจากริมฝีปากที่แตกแห้งของเธอ เสียงนั้นทำให้ฉันขนลุกไปทั้งแขนฉันหันไปมองหน้าว่าที่สามีทันทีแต่เขากลับรีบตัดบทด้วยรอยยิ้มแข็งๆและพูดว่าอย่าไปสนใจเธอมักพูดอะไรไม่รู้เรื่องเสมอแต่ยิ่งเขาพูดฉันก็ยิ่งรู้สึกว่ามีบางสิ่งผิดปกติเพราะแววตาของผู้หญิงตรงหน้านั้นเต็มไปด้วยสติและความเจ็บปวดไม่ใช่ความบ้าคลั่งอย่างที่เขาพยายามทำให้ฉันเชื่อฉันพยายามถามคำถามเล็กน้อยพูดจาดีๆกับเธอและทุกครั้งที่ฉันเอ่ยปากถามเรื่องครอบครัวเรื่องอดีตหรือแม้แต่เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับพี่ชายเธอกลับหัวเราะเยาะอย่างน่าขนลุกแล้วตอบประโยคที่ทำให้ฉันใจสั่นแรงกว่าเดิมเขาไม่ใช่พี่ชายฉัน เขาคือคนที่ทำลายชีวิตฉันคำพูดนั้นเหมือนค้อนหนักๆทุบเข้าที่กลางอกฉันหันไปสบตากับว่าที่สามีแต่เขากลับยกมือบีบไหล่ฉันแน่นเหมือนต้องการควบคุมฉันไม่ให้เชื่อสิ่งที่เพิ่งได้ยินดวงตาของเขาฉายแววกรุ่นโกรธซ่อนอยู่หลังรอยยิ้มที่พยายามบังคับให้ดูใจดี ในวินาทีนั้นเองฉันเริ่มเข้าใจว่าเรื่องราวที่เขาเล่าให้ฟังตลอดเวลาที่ผ่านมาอาจไม่ใช่ความจริงเลยสักนิดความจริงแท้จริงอาจอยู่ในสายตาของหญิงสาวที่เขาเรียกว่าบ้าและฉันก็เริ่มกลัวว่าหากยังดื้อดึงแต่งงานกับผู้ชายคนนี้ต่อไปบางทีคนต่อไปที่ต้องนั่งกอดเขาอยู่มุมห้องอย่างสิ้นหวังอาจไม่ใช่ใครที่ไหนแต่คือฉันเอง เช้าวันนั้นฉันออกจากบ้านด้วยหัวใจที่กึ่งหนักอึ้งกึ่งตื่นเต้นมันเป็นครั้งแรกที่ฉันจะได้เจอกับน้องสาวของว่าที่สามีเขาเล่าเรื่องของเธอให้ฟังหลายครั้งแต่ทุกครั้งก็มักพูดด้วยน้ำเสียงกดต่ำราวกับไม่อยากให้ใครรับรู้มากนักว่าในครอบครัวเขามีใครบางคนที่ไม่ปกติเขาใช้คำว่าบ้าอย่างตรงไปตรงมาแต่เต็มไปด้วยความอับอายเขาบอกฉันว่าครอบครัวของเขาพยายามเก็บเรื่องนี้เป็นความลับไม่อยากให้คนภายนอกรู้เพราะกลัวว่าจะกระทบต่อชื่อเสียงและภาพลักษณ์ทุกครั้งที่เขาพูดถึงเธอ ฉันเห็นแววตาแข็งกร้าวและท่าทางหลบเลี่ยงราวกับเขาไม่อยากให้ใครล่วงรู้ว่ามีมุมที่เขาเองก็ปิดบังอยู่แต่สำหรับฉันแล้วการแต่งงานคือการรวมชีวิตสองคนเข้าด้วยกันฉันไม่อยากเดินเข้าสู่ชีวิตคู่ด้วยความไม่รู้ฉันจึงขอเขาให้พาไปพบเธอสักครั้ง เขาไม่ค่อยเต็มใจนักเห็นได้จากสีหน้าที่ฝืนยิ้มและคำตอบที่กวนแต่สุดท้ายก็ยอมตกลงเพราะฉันยืนยันหนักแน่นฉันบอกเขาว่าหากเราจะแต่งงานกันฉันก็อยากเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเขาอยากเข้าใจและยอมรับในทุกอย่างที่เป็นตัวเขารวมถึงครอบครัวของเขาด้วยฉันคิดว่านั่นคือสิ่งที่ถูกต้องแต่ลึกๆแล้วฉันก็รู้สึกประหลาดใจที่ทำไมเขาดูหวาดกลัวเกินเหตุที่จะพาฉันไปเจอน้องสาว รถเราวิ่งผ่านถนนสายเล็กที่เงียบสงัดต้นไม้สองข้างทางสูงทึบจนบังแสงแดดเกือบหมดความเงียบของบรรยากาศทำให้ฉันยิ่งรู้สึกประหม่าเราเลี้ยวเข้าไปในซอยเล็กๆที่แทบไม่มีใครอาศัยบ้านแต่ละหลังถูกปล่อยทิ้งร้างหรือไม่ก็ตกแต่งอย่างเก่าแก่จนดูน่าขนลุกบ้านของน้องสาวเขาอยู่ท้ายซอยเป็นบ้านไม้สองชั้นที่สีทะลอกลอกออกจนเห็นเนื้อไม้ผุพังหน้าต่างปิดสนิทผ้าม่านซีดเหลืองเหมือนถูกแดดเผามานานไม่มีร่องรอยของการอยู่อาศัยที่สดใสเลยสักนิดทันทีที่ฉันก้าวลงจากรถลมร้อนปะทะหน้าพร้อมกลิ่นอับที่ลอยออกมาจากตัวบ้านฉันมองไปรอบๆรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังเดินเข้าสู่พื้นที่ต้องห้ามความรู้สึกบางอย่างในอกเตือนว่าไม่ควรเข้าไปแต่ความอยากรู้กดดันฉันให้ก้าวต่อไปประตูไม้เก่าถูกเขาผลักออกเสียงบานพับดังเอียดเหมือนคำเตือนลึกลับข้างในบ้านมืดและอับชื้นแสงแดดลอดผ่านช่องเล็กๆทำให้เห็นฝุ่นลอยฟุ้งอยู่ในอากาศฉันก้าวตามเข้าไปอย่างระวัง สิ่งแรกที่ฉันเห็นคือร่างของผู้หญิงคนหนึ่งนั่งกอดเข่าอยู่ที่มุมห้องผมยาวรุงรังปกหน้าจนแทบมองไม่เห็นใบหน้าแต่เมื่อเธอเงยหน้าขึ้นดวงตาคมโตกลับจ้องมาที่ฉันด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหมายมันไม่ใช่สายตาของคนเสียสติที่ฉันเคยเห็นในภาพยนตร์หรือในข่าวแต่มันคือสายตาของคนที่มีสติชัดเจนเพียงแต่เต็มไปด้วยความเศร้าและบาดแผลในใจอย่างลึกซึ้ง สายตานั้นทำให้ฉันสะดุ้งเล็กน้อยจนเผลอถอยหลังแต่ก็ไม่อาจละสายตาออกได้ ว่าที่สามีของฉันรีบเกื้อมือมาจับแขนฉันแน่นเขากระซิบเบาๆว่านั่นแหละน้องสาวฉันเธอไม่ค่อยคุยกับใครหรอกนะอย่าตกใจน้ำเสียงของเขาเจือความกังวลชัดเจนราวกับกลัวว่าฉันจะตัดสินผิดไปตามสิ่งที่เห็นแต่ยังไม่ทันที่ฉันจะเอ่ยตอบผู้หญิงคนนั้นกลับหัวเราะเสียงแหลมออกมาเสียงหัวเราะนั้นก้องกังวานไปทั่วห้องมันไม่ใช่เสียงหัวเราะที่เสียสติอย่างคนบ้าแต่มันคือเสียงหัวเราะเยาะเย้ยที่ฟังแล้วทำให้ขนลุกซู่ เขาโกหกเธอคำพูดนั้นเล็ดลอดออกมาจากริมฝีปากแห้งแตกน้ำเสียงสั่นพร่าแต่หนักแน่นจนฉันต้องหันขวับไปมองหน้าว่าที่สามีทันทีเขายิ้มแห้งๆแล้วส่ายหน้าอย่าไปฟังเลยเธอมักพูดอะไรไม่รู้เรื่องเสมอแต่ฉันกลับรู้สึกต่างออกไปฉันเคยเจอคนป่วยจิตมาก่อนพวกเขามักพูดด้วยน้ำเสียงเลื่อนลอยไม่มีทิศทางแต่คำพูดของเธอชัดเจนจนเหมือนเป็นความจริงแถมสายตาที่มองฉันยังเต็มไปด้วยสติและความเจ็บปวดที่ลึกเกินกว่าจะเป็นคนเสียสติฉันพยายามยิ้มอ่อนๆแล้วก้าวเข้าไปนั่งใกล้ๆแม้ในใจจะหวั่นๆก็ตามฉันถามเธอว่าเป็นยังไงบ้างคะอยู่ที่นี่คนเดียวเหรอเธอหัวเราะอีกครั้งแต่คราวนี้เบากว่าเดิมราวกับสมเพชตัวเอง ฉันพยายามถามต่อเกี่ยวกับครอบครัวพ่อแม่ของเธอความทรงจำในวัยเด็กหรือแม้แต่ความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับพี่ชายทุกคำถามที่ฉันถามไปเธอกลับหัวเราะเหมือนรู้ความลับที่ฉันไม่รู้และท้ายที่สุดเธอเอ่ยประโยคที่ทำให้ฉันตัวสั่นเขาไม่ใช่พี่ชายฉันเขาคือคนที่ทำลายชีวิตฉันทันทีที่ได้ยินคำพูดนั้นฉันรู้สึกเหมือนมีใครมาบีบหัวใจแรงๆจนหายใจไม่ออกฉันเงยหน้ามองว่าที่สามีเขาสบตาฉันด้วยรอยยิ้มบังคับมือของเขาบีบไหล่ฉันแน่นขึ้นเหมือนพยายามกักขังไม่ให้ฉันเชื่อในสิ่งที่ได้ยินดวงตาของเขามีประกายแปลกๆคล้ายกรุ่นโกรธที่ถูกซ่อนอยู่ใต้รอยยิ้มอ่อนโยนฉันเริ่มลังเลระหว่างคำพูดของเธอกับภาพลักษณ์ที่ฉันรู้จักจากเขามาตลอดหลายเดือนที่คบกันเขาเป็นผู้ชายอบอุ่นเอาใจใส่และจริงจังกับความสัมพันธ์เขาคือคนที่ฉันคิดว่าพร้อมจะฝากชีวิตไว้แต่ทำไมวันนี้ฉันกลับรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดเพี้ยนไปหมดและสายตาของหญิงสาวตรงหน้าก็ช่างหนักแน่นเกินกว่าจะปฏิเสธเธออาจไม่ได้เสียสติแต่กลับถูกทำให้ดูเหมือนบ้าเพื่อปิดบังความจริงบางอย่าง หัวใจฉันเต้นแรงความประหม่ากลายเป็นความหวาดกลัวโดยไม่รู้ตัวฉันนึกภาพว่าถ้าฉันแต่งงานกับเขาแล้ววันหนึ่งความจริงทั้งหมดถูกเปิดเผยฉันจะต้องเผชิญกับอะไรบ้างจะมีสักวันที่ฉันต้องนั่งกอดเขาอยู่มุมห้องเช่นเดียวกับเธอหรือไม่ฉันพยายามกระพริบตาไล่ความคิดนั้นแต่ความรู้สึกไม่ปลอดภัยกลับยิ่งชัดเจนขึ้นทุกวินาทีที่อยู่ในบ้านหลังนั้นฉันเริ่มเข้าใจว่าน้องสาวที่บ้าของเขาอาจไม่ใช่คนที่มีปัญหาทางจิตแต่คือคนที่ถูกทำให้ต้องเงียบถูกบังคับให้กลายเป็นเงาที่ไร้ค่าในสายตาคนภายนอกเพื่อที่ความลับของใครบางคนจะถูกซ่อนเร้นต่อไปและยิ่งฉันนั่งฟังฉันก็ยิ่งมั่นใจว่าความลับนั้นเกี่ยวข้องกับว่าที่สามีของฉันโดยตรง เสียงของเธอยังคงก้องอยู่ในหัวฉันอย่างชัดเจนเขาไม่ใช่พี่ชายฉันเขาคือคนที่ทำลายชีวิตฉันคำพูดสั้นๆประโยคเดียวกลับเหมือนค้อนหนักที่ทุบลงกลางอกทำให้หัวใจฉันเต้นรัวราวกับจะหลุดออกมาฉันมองหน้าว่าที่สามีด้วยความสับสนในขณะที่เขายังคงบังคับรอยยิ้มและพยายามปลอบฉันด้วยการบีบมือแน่นเกินไปความรู้สึกเจ็บปวดจากแรงกดนั้นทำให้ฉันยิ่งหวาดกลัวมากขึ้นราวกับมันไม่ใช่การปลอบใจแต่คือการเตือนว่าอย่าเชื่อสิ่งที่ได้ยินผู้หญิงตรงหน้าที่ถูกเรียกว่าบ้าเงยหน้าขึ้นอีกครั้งดวงตาของเธอฉายแววเย็นชาแต่เต็มไปด้วยสติฉันเห็นชัดว่านี่ไม่ใช่สายตาของคนเสียสติเลยแม้แต่น้อยริมฝีปากของเธอสั่นเล็กน้อยก่อนจะเอ่ยต่อด้วยเสียงต่ำเขาเอาทุกอย่างไปจากฉันเขาทำให้ฉันต้องอยู่ที่นี่ถูกขังถูกปิดปากและถูกทำให้ดูเหมือนบ้าเพื่อที่ใครๆจะได้ไม่ฟังสิ่งที่ฉันพูดฉันหันไปสบตาว่าที่สามีอีกครั้งแต่เขารีบพูดแทรกทันทีอย่าไปฟังเธออยู่ในโลกของตัวเองพูดอะไรไร้สาระตลอดเธอไม่รู้ว่าอะไรจริงอะไรไม่จริงหรอกเสียงของเขาเจือความหงุดหงิดจนปิดไม่มิดขณะที่สายตาของเขาแข็งกร้าวขึ้นเล็กน้อยเหมือนต้องการบังคับให้ฉันเชื่อในสิ่งที่เขาพูดแต่ยิ่งเขาพูดมากเท่าไรฉันก็ยิ่งไม่มั่นใจมากเท่านั้นความเงียบที่คืบคลานเข้ามาในห้องทำให้ได้ยินเสียงหายใจหนักๆของเขาชัดเจนฉันเริ่มรู้สึกว่าฉันกำลังยืนอยู่ระหว่างความจริงสองด้านด้านหนึ่งคือสิ่งที่เขาเล่าด้านหนึ่งคือสิ่งที่เธอกำลังเปิดเผยและหัวใจฉันกลับโน้มเอียงไปทางเธออย่างไม่รู้ตัวเพราะทุกถ้อยคำของเธอเต็มไปด้วยความเจ็บปวดจริงแท้ไม่ใช่ความเลื่อนลอย เธออยากรู้ใช่ไหมว่าทำไมฉันถึงเป็นแบบนี้ เธอถามเสียงแผ่วพลางยิ้มเยาะรอยยิ้มนั้นทำให้ฉันใจสั่นราวกับกำลังจะได้ยินความจริงบางอย่างที่ไม่ควรรู้ เขาคือคนที่ทำให้ฉันต้องอยู่ในที่แบบนี้ เขาแย่งสิ่งที่เป็นของฉันไปทุกอย่างแม่กับพ่อเชื่อเขามากกว่าเชื่อฉัน และเมื่อฉันพยายามจะพูดความจริงเขาก็ทำให้ฉันกลายเป็นตัวตลกในสายตาทุกคนทำให้ฉันเหมือนคนบ้า ฉันพยายามรวบรวมสติแล้วถามกลับเบาๆ เธอหมายถึงอะไรเขาแย่งอะไรไปจากเธอ ดวงตาของเธอหรี่ลงก่อนจะเอ่ยช้าๆทีละคำเขาแย่งชีวิตฉันไปเขาทำให้ฉันหมดอนาคตเขาเป็นคนทำให้ฉันต้องอยู่ในบ้านนี้ตลอดไป ว่าที่สามีของฉันชักสีหน้าไม่พอใจทันทีเขาขยับเข้ามาใกล้ฉันแล้วพูดเสียงเข้มพอได้แล้วเธอพูดเพ้อเจ้ออีกแล้วฉันบอกแล้วไงว่าอย่าไปฟังเดี๋ยวเธอก็จะเข้าใจผิดเปล่าๆน้ำเสียงของเขาเหมือนกำลังพยายามกดดันให้ฉันตัดสินใจไม่สนใจสิ่งที่ได้ยินแต่ฉันกลับรู้สึกว่าแรงบีบจากมือเขาเหมือนกำลังพันธนาการฉันไว้มากกว่าจะเป็นการปกป้องหญิงสาวหัวเราะเบาๆอีกครั้งคราวนี้เป็นเสียงหัวเราะที่ปนเศร้าและเยาะเย้ยไปพร้อมกันเขากลัวว่าเธอจะรู้ความจริงเธอรู้ไหมเขาไม่ใช่คนที่เธอคิดเขาไม่ใช่ผู้ชายอบอุ่นอย่างที่เธอเห็นเขาคือปีศาจในคราบคนดีหัวใจฉันสั่นสะท้านเมื่อได้ยินประโยคนี้เพราะในความทรงจำของฉันเขาคือคนที่ทำให้ฉันหัวเราะได้เสมอเป็นคนที่อยู่ข้างๆในวันที่ฉันอ่อนแอเขาคือคนที่ฉันคิดว่าใช่แต่ทำไมวันนี้ภาพทั้งหมดถึงดูบิดเบี้ยวรอยยิ้มที่เคยอบอุ่นกลับกลายเป็นรอยยิ้มที่ฉันไม่ไว้ใจสายตาที่เคยเต็มไปด้วยความรักกลับกลายเป็นสายตาที่ฉันมองเห็นเพียงแรงกดดันและการควบคุมฉันเริ่มนึกถึงสิ่งที่เขาเคยเล่าเกี่ยวกับน้องสาวเขาเล่าว่าเธอมักทำร้ายตัวเองทำร้ายคนรอบข้างและไม่สามารถใช้ชีวิตปกติได้เขาเล่าว่าเธอชอบเพ้อเจ้อพูดเรื่องที่ไม่มีใครเข้าใจแต่ตอนนี้สิ่งที่ฉันได้ยินไม่ใช่คำเพ้อเจ้อเลยมันคือเรื่องราวที่เต็มไปด้วยเหตุผลและความรู้สึกจริงมันคือเสียงของคนที่กำลังพยายามส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือฉันถามเธออีกครั้งด้วยเสียงเบาๆว่าแล้วเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมเธอถึงถูกกักอยู่ที่นี่ดวงตาของเธอแดงก่ำเหมือนจะร้องไห้แต่ก็ฝืนยิ้มเธอพูดช้าๆเพราะฉันรู้ความลับของเขาความลับที่เขาไม่อยากให้ใครรู้โดยเฉพาะคนที่เขาจะเอามาเป็นเจ้าสาวคำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงมากลางใจฉันเริ่มตัวสั่นความหวาดระแวงแผ่ซ่านไปทั่วร่างในขณะที่ว่าที่สามีของฉันรีบหันขวับไปมองน้องสาวด้วยสายตาแข็งกร้าวจนฉันสะดุ้งฉันไม่เคยเห็นเขาในมุมนี้มาก่อนใบหน้าที่เคยใจดีบิดเบี้ยวด้วยโทสะที่พยายามกดข่มไว้เขารีบหันกลับมามองฉันแล้วเอ่ยเสียงอ่อนอย่าไปฟังนะเธอป่วยเธอชอบสร้างเรื่องมันไม่ใช่ความจริงเธอไม่รู้หรอกว่าเธอกำลังพูดอะไรแต่ฉันรู้สึกถึงความตื่นตระหนกที่เขาไม่อาจปิดบังได้ความกลัวที่สะท้อนออกมาจากสายตาเขาคือสัญญาณว่าสิ่งที่น้องสาวพูดอาจไม่ใช่เรื่องโกหกเลยฉันยิ่งสับสนจนแทบหายใจไม่ออกความจริงที่ฉันเคยเชื่อมาตลอดเริ่มสั่นคลอนทุกภาพที่ฉันเก็บไว้เกี่ยวกับเขาเริ่มพังทลายราวกับปราสาททรายถูกคลื่นซัดหญิงสาวค่อยๆลุกขึ้นยืนแม้ท่าทางจะอ่อนแรงแต่แววตากลับเต็มไปด้วยแรงกล้าเธอก้าวเข้ามาใกล้ฉันเพียงไม่กี่ก้าวแล้วเอ่ยเสียงหนักแน่นฟังฉันนะเขาไม่ใช่พี่ชายฉันเขาคือคนที่ทำให้ฉันกลายเป็นแบบนี้เขาเป็นต้นเหตุของทุกอย่างฉันกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบากขาเริ่มสั่นจนแทบยืนไม่ไหวหัวใจเต้นแรงราวกับจะระเบิดออกมาฉันไม่รู้ว่าควรเชื่อใครแต่สัญชาตญาณในใจตะโกนดังขึ้นเรื่อยๆว่าสิ่งที่เธอกำลังพูดคือความจริงและถ้าหากเป็นเช่นนั้นจริงผู้ชายที่ฉันกำลังจะใช้ชีวิตด้วยไม่ใช่คนที่ฉันคิดว่าเขาเป็นเลยแม้แต่นิดเดียว ตั้งแต่วันที่ฉันก้าวเข้าไปในบ้านไม้เก่าหลังนั้นคำพูดของหญิงสาวที่ถูกกล่าวหาว่าบ้าได้ฝังลึกอยู่ในหัวฉันเหมือนเงาที่ตามหลอกหลอนทุกครั้งที่ฉันหันไปมองว่าที่สามีภาพที่ฉันเคยเห็นมาตลอดว่าชายคนนี้คือคนที่อบอุ่นจริงใจและพร้อมจะดูแลฉันไปตลอดชีวิตเริ่มแตกสลายทีละน้อยเหมือนกระจกที่มีรอยร้าวเล็กๆค่อยๆลามกว้างออกไปความมั่นใจที่ฉันเคยมีเริ่มกลายเป็นความหวาดระแวงความไว้ใจที่ฉันเคยมอบให้เขาเต็มหัวใจเริ่มสั่นคลอนอย่างน่ากลัวรอยยิ้มที่ฉันเคยคิดว่าเป็นรอยยิ้มของความรักกลับกลายเป็นรอยยิ้มที่ฉันมองแล้วรู้สึกถึงการเสแสร้งความจริงที่ถูกสร้างขึ้นอย่างประณีตตลอดเวลาที่ผ่านมากำลังพังทลายลงอย่างช้าๆทุกคืนฉันนอนไม่หลับภาพของดวงตาน้องสาวเขาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดปรากฏขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในความคิดฉันถามตัวเองซ้ำไปซ้ำมาว่าเธอพูดความจริงหรือไม่แต่ไม่ว่าจะพยายามหาคำตอบอย่างไรสิ่งหนึ่งที่ฉันไม่อาจปฏิเสธได้คือสายตาของเธอไม่ใช่สายตาของคนไร้สติเลยแม้แต่น้อยมันคือสายตาของคนที่ถูกทำร้ายถูกกักขังและถูกบังคับให้เงียบสิ่งนี้ทำให้ฉันอดสงสัยไม่ได้ว่าฉันเองอาจกำลังถูกหลอกให้เชื่อในเรื่องราวที่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างแนบเนียน ฉันเริ่มย้อนนึกถึงทุกการกระทำและคำพูดของเขาตลอดเวลาที่เราคบกันเขามักจะเป็นฝ่ายเล่าเรื่องราวต่างๆให้ฉันฟังเสมอโดยเฉพาะเรื่องในครอบครัวแต่ฉันกลับไม่เคยได้ยินเรื่องจากปากของคนอื่นเลยไม่เคยมีใครยืนยันสิ่งที่เขาพูดนอกจากคำพูดของเขาเพียงคนเดียวตอนนั้นฉันไม่เคยเอะใจแต่เมื่อได้ฟังจากน้องสาวเขาทุกอย่างกลับดูมีช่องโหว่มากมายทำไมเธอต้องถูกเก็บไว้ในบ้านหลังนั้นทำไมครอบครัวถึงไม่ให้เธอออกมาเจอผู้คนทำไมถึงไม่มีใครยอมพูดถึงเธอเหมือนเธอไม่เคยมีตัวตน ยิ่งคิดฉันก็ยิ่งรู้สึกว่าเรื่องทั้งหมดอาจไม่ใช่เพราะเธอป่วย แต่เพราะมีบางอย่างที่เขาและครอบครัวพยายามจะปกปิด ฉันเริ่มสังเกตท่าทีของเขามากขึ้นจากที่เคยมองว่าเขาเป็นคนใส่ใจกลับกลายเป็นว่าฉันเห็นการควบคุมซ่อนอยู่ในความใส่ใจนั้นทุกครั้งเขามักจะถามฉันเสมอว่าอยู่ที่ไหนไปกับใครทำอะไรบ้างฉันเคยคิดว่านั่นเป็นเพราะเขาห่วงแต่ตอนนี้ฉันเริ่มคิดว่ามันคือการควบคุมเขาไม่เคยชอบให้ฉันไปไหนโดยไม่บอกล่วงหน้าไม่ชอบให้ฉันสนิทกับใครเกินไปและที่สำคัญเขาไม่เคยให้ฉันได้คุยกับใครในครอบครัวเขาโดยตรงทุกอย่างที่ฉันรู้เกี่ยวกับครอบครัวของเขามาจากปากเขาคนเดียว ยิ่งคิดยิ่งทำให้ฉันรู้สึกเหมือนถูกกักขังอยู่ในโลกที่เขาสร้างขึ้นมา เมื่อฉันเริ่มตั้งคำถามกับเขามากขึ้นฉันก็พบว่าเขามีท่าทางเปลี่ยนไปเขาไม่ใช่ผู้ชายที่ยิ้มง่ายเหมือนแต่ก่อนแววตาเขามักจะมีเงามืดวูบผ่านเหมือนกำลังหงุดหงิดที่ฉันไม่เชื่อฟังเขาเริ่มบอกให้ฉันอย่าไปคิดฟุ้งซ่านอย่าไปสงสัยสิ่งที่ไม่ควรสงสัยเขาพยายามตอกย้ำอยู่เสมอว่าน้องสาวของเขาป่วยจริงๆว่าเธอเคยพยายามทำร้ายคนอื่นเคยทำเรื่องน่ากลัวจนไม่มีใครกล้าอยู่ใกล้แต่สิ่งที่เขาพูดกลับไม่เคยมีหลักฐานไม่เคยมีใครยืนยันฉันพยายามถามหาเรื่องราวจากคนอื่นในครอบครัวแต่เขาก็ห้ามไม่ให้ฉันติดต่อโดยตรง บอกเพียงว่าไม่อยากให้ฉันลำบากใจเพราะครอบครัวเขามีปัญหามากพอแล้ว ยิ่งห้ามฉันก็ยิ่งสงสัยฉันเริ่มแอบหาข้อมูลเองฉันพยายามสืบหาข่าวเก่าๆเกี่ยวกับครอบครัวเขาแต่ไม่พบอะไรเลยเหมือนทุกอย่างถูกลบเลือนจนหมดความเงียบนี้เองที่ทำให้ฉันยิ่งเชื่อว่าสิ่งที่ฉันเห็นในแววตาของหญิงสาววันนั้นคือความจริงที่ถูกกลบไว้ด้วยความเงียบฉันเริ่มรู้สึกเหมือนกำลังติดอยู่ในกับดักที่เขาวางไว้โดยไม่รู้ตัว ทุกครั้งที่เขายิ้มให้ฉันฉันไม่อาจยิ้มตอบได้เหมือนเดิม เพราะฉันเห็นรอยร้าวในภาพลักษณ์ที่เขาสร้างขึ้นทุกคำหวานที่เขาพูดกลายเป็นคำที่ฉันตั้งคำถามว่าจริงหรือโกหกทุกการสัมผัสที่เคยทำให้ฉันอุ่นใจกลับทำให้ฉันรู้สึกเหมือนถูกควบคุมและขังอยู่ในกรงที่มองไม่เห็นฉันไม่สามารถมองเขาด้วยความรักเหมือนเก่าได้อีกต่อไปความรักเริ่มถูกแทนที่ด้วยความกลัวความเชื่อใจถูกแทนที่ด้วยความระแวงทุกสิ่งที่เคยมั่นใจพังทลายลงหมดฉันนึกถึงคำพูดของน้องสาวเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่าเขาไม่ใช่พี่ชายฉันเขาคือคนที่ทำลายชีวิตฉันถ้อยคำนั้นไม่เพียงทำให้ฉันสงสัยในเรื่องราวของเขาแต่ยังทำให้ฉันเริ่มกลัวอนาคตของตัวเองฉันคิดว่าถ้าวันหนึ่งฉันพูดหรือทำอะไรที่เขาไม่พอใจถ้าวันหนึ่งฉันล่วงรู้ความลับบางอย่างที่เขาไม่อยากให้ใครรู้ฉันอาจจะกลายเป็นเหมือนเธอถูกทำให้เงียบถูกทำให้คนทั้งโลกคิดว่าฉันบ้าและถูกขังอยู่ในบ้านมืดๆโดยไม่มีใครเชื่อคำพูดของฉันยิ่งเวลาผ่านไปฉันก็ยิ่งมองเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นว่าฉันกำลังอยู่กับใครเขาไม่ใช่ผู้ชายที่ฉันรู้จักอีกต่อไปเขากลายเป็นคนแปลกหน้าในร่างที่คุ้นเคยทุกการกระทำของเขาเต็มไปด้วยความน่าสงสัยความเมตตาที่ฉันเคยเห็นกลับถูกแทนที่ด้วยความพยายามควบคุมและปิดบังความจริงที่เขาเล่าให้ฟังตลอดมาเริ่มกลายเป็นเรื่องราวที่ฉันเชื่อไม่ได้อีกต่อไปภาพลักษณ์ที่เคยสมบูรณ์แบบพังทลายลงทีละชิ้นและยิ่งมันพังฉันก็ยิ่งตระหนักว่าฉันอาจจะไม่รู้จักผู้ชายคนนี้เลยตั้งแต่แรกทุกคืนที่ฉันมองแหวนมั่นในนิ้วฉันรู้สึกเหมือนมันกลายเป็นโซ่ตรวนที่พันธนาการฉันไว้แทนที่จะเป็นสัญลักษณ์ของความรักฉันเริ่มไม่มั่นใจว่าจะสามารถเดินหน้าต่อไปกับเขาได้หรือไม่เพราะสิ่งที่ฉันเห็นสิ่งที่ฉันรู้สึกและสิ่งที่น้องสาวของเขาพูดออกมามันหนักแน่นเกินกว่าจะเพิกเฉยได้ความหวาดกลัวที่เพิ่มขึ้นเมื่อเธอเริ่มคิดว่าชะตากรรมของน้องสาวอาจเป็นภาพสะท้อนอนาคตของตัวเองหากยังตัดสินใจแต่งงานต่อไปตั้งแต่วินาทีที่ประโยคหลุดออกมาจากริมฝีปากของหญิงสาวในมุมนั้นว่าผู้ชายที่ฉันกำลังจะเรียกว่าสามีไม่ใช่พี่ชายแท้ๆของเธอแต่กลับเป็นคนที่ทำลายชีวิตเธอฉันรู้สึกเหมือนหัวใจหล่นวูบลงไปที่ตาตุ่มความมืดในบ้านที่เต็มไปด้วยกลิ่นฝุ่นชื้นผสมกับความเงียบผิดปกติยิ่งทำให้สมองฉันสับสนฉันอยากจะตะโกนถามออกมาตรงๆว่าเรื่องจริงคืออะไรแต่แววตาแข็งกร้าวของเขาที่จ้องมาอย่างกดดันทำให้ฉันพูดไม่ออกปากสั่นแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมาน้องสาวที่เขาบอกว่าบ้า กลับยิ้มย่อเหมือนกำลังดูฉันติดกับดักที่เธอเองก็เคยผ่านมาแล้วยิ่งเวลาผ่านไปความสงสัยในใจของฉันก็ถูกแทนที่ด้วยความหวาดกลัวความรู้สึกเหมือนถูกจับขังในกรงที่มองไม่เห็นประตูฉันเริ่มนึกย้อนถึงเรื่องราวที่ผ่านมาระหว่างฉันกับเขาสิ่งเล็กน้อยที่เคยคิดว่าไม่สำคัญเช่นการที่เขาหวงโทรศัพท์จนไม่ยอมให้ฉันแตะเลยการที่เขามักจะเปลี่ยนเรื่องเมื่อฉันถามถึงครอบครัวหรือแม้แต่การที่เขาชอบพูดว่าฉันเป็นของเขาไม่ใช่คู่ชีวิตทุกอย่างที่เคยถูกกลบไว้ด้วยความรักกลับชัดเจนขึ้นมาเหมือนภาพที่ค่อยๆถูกล้างออกให้เห็นตัวตนแท้จริงฉันนึกถึงรอยช้ำที่เคยเห็นแวบๆบนแขนของหญิงสาวตรงหน้ารอยที่ตอนแรกฉันคิดว่าเป็นเพียงอุบัติเหตุธรรมดาแต่ตอนนี้มันกลับกลายเป็นหลักฐานที่บีบคั้นหัวใจฉันฉันพยายามเชื่อมโยงทุกชิ้นส่วนเข้าด้วยกันเหมือนกำลังไขปริศนาที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตยิ่งคิดก็ยิ่งแน่ชัดว่าเขากำลังปกปิดอะไรบางอย่างและความจริงนั้นอาจไม่ใช่เพียงเรื่องอดีตที่เลวร้ายแต่เป็นคำเตือนถึงอนาคตที่รอฉันอยู่ ในห้องมืดอับชื้นนั้นฉันสังเกตเห็นสายตาของน้องสาวที่มองมาที่ฉันมันไม่ใช่สายตาของคนเสียสติแต่มันคือสายตาของคนที่พยายามร้องขอความช่วยเหลือโดยไม่อาจเปล่งเสียงดังๆได้สายตาที่สะท้อนทั้งความเจ็บปวดและการยอมจำนนต่อชะตากรรมฉันรู้สึกเหมือนเธอกำลังส่งสัญญาณบางอย่างให้ฉันเหมือนกำลังบอกว่าอย่าปล่อยให้ตัวเองจบแบบฉันเขายังคงยืนอยู่ใกล้ๆคอยจับจ้องทุกการเคลื่อนไหวของฉันมือของเขาวางบนไหล่ฉันอย่างแน่นหนาราวกับโซ่ตรวนที่ล่ามไว้ฉันยิ่งรู้สึกอึดอัดเหมือนหายใจไม่ออกยิ่งนึกถึงภาพอนาคตที่กำลังจะเดินเข้าสู่พิธีแต่งงานฉันกลับเห็นตัวเองสวมชุดเจ้าสาวสีขาวที่สวยงามแต่เบื้องหลังกลับเป็นโซ่ตรวนที่ผูกไว้กับชายคนนี้ความรู้สึกเหมือนกำลังแลกอิสรภาพไปกับคำสัญญาที่เต็มไปด้วยความลวงหลอกคืนวันนั้นหลังกลับจากบ้านฉันนอนไม่หลับตาเบิกโพลงอยู่ในความมืดสมองเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่กล้าหาคำตอบฉันได้ยินเสียงหัวเราะแหลมของน้องสาวก้องอยู่ในหูซ้ำแล้วซ้ำเล่าเหมือนคำสาปฉันนึกถึงคำพูดที่เธอทิ้งไว้เขาไม่ใช่พี่ชายฉันคำพูดสั้นๆแต่ทรงพลังเหมือนมีดที่กรีดลงกลางใจและทำให้ฉันเริ่มไม่มั่นใจว่าเขาเป็นใครจริงๆวันถัดมาฉันสังเกตเห็นพฤติกรรมของเขาเปลี่ยนไปเขาดูหวงแหนฉันมากขึ้นคอยตามติดทุกฝีก้าวโทรหาฉันบ่อยขึ้นจนผิดสังเกตและเมื่อฉันลองพูดเปรยถึงการไปเยี่ยมน้องสาวอีกครั้งเขาก็หันขวับมาด้วยสายตาแข็งกร้าวแล้วบอกอย่างชัดเจนว่าอย่าไปยุ่งกับเธออีกน้ำเสียงนั้นไม่ใช่คำขอแต่มันคือคำสั่งความแข็งกระด้างในน้ำเสียงทำให้ฉันหนาวสั่นไปถึงกระดูกสันหลัง ฉันเริ่มสังเกตว่าเขาพยายามสร้างกำแพงล้อมรอบตัวฉันค่อยๆตัดขาดฉันจากเพื่อนและครอบครัวเขาบอกว่าทุกคนไม่เข้าใจเราสองคนเขาบอกว่าไม่มีใครรักฉันจริงเท่าเขาเขาบอกว่าฉันควรเชื่อใจเขาคนเดียวคำพูดเหล่านั้นที่เคยฟังดูโรแมนติกตอนนี้กลับกลายเป็นเหมือนตาข่ายที่ค่อยๆรัดแน่นขึ้นเรื่อยๆจนแทบหายใจไม่ออกทุกครั้งที่ฉันพยายามคิดถึงงานแต่งฉันกลับเห็นภาพน้องสาวของเขาแทรกขึ้นมาแทนเห็นเธอนั่งกอดเขาอยู่ในมุมมืดเห็นแววตาที่ว่างเปล่าแต่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังเห็นริมฝีปากที่เคยสั่นพร่าพูดความจริงสั้นๆออกมาฉันเริ่มเข้าใจว่าสิ่งที่เธอพยายามสื่ออาจเป็นคำเตือนไม่ใช่เพียงเรื่องเล่าไร้สาระจากผู้ป่วยจิตเวชอย่างที่เขาพยายามบอกในทุกคืนที่ฉันข่มตาหลับฉันมักจะสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกพร้อมเหงื่อท่วมตัวฝันร้ายซ้ำเดิมปรากฏขึ้นไม่หยุดฉันเห็นตัวเองถูกขังอยู่ในห้องเดียวกับเธอผนังเต็มไปด้วยรอยขีดข่วนจากเล็บที่พยายามดิ้นรนหนีเห็นประตูถูกปิดล็อกจากด้านนอกและได้ยินเสียงเขาหัวเราะอยู่ไกลๆความฝันนั้นทำให้ฉันตื่นขึ้นมาพร้อมหัวใจที่เต้นแรงและน้ำตาที่ไหลพรากโดยไม่รู้ตัวฉันพยายามเลี่ยงไม่เจอเขาบ่อยนักพยายามหาข้ออ้างปฏิเสธการนัดเจอแต่ทุกครั้งที่ฉันพยายามหนีเขากลับยิ่งเข้ามาใกล้มากขึ้นเหมือนรู้ทันทุกการเคลื่อนไหวของฉันความรู้สึกเหมือนกำลังถูกควบคุมกลายเป็นโซ่ตรวนที่หนักขึ้นทุกวันและทุกครั้งที่สายตาของเขาจับจ้องมาที่ฉันฉันเห็นแววตาที่ไม่ได้เต็มไปด้วยความรักแต่เป็นความครอบครองและความต้องการควบคุมความหวาดกลัวค่อยๆกัดกินใจฉันทีละน้อยจนแทบไม่เหลือความมั่นใจฉันเริ่มถามตัวเองซ้ำๆว่าถ้าฉันยังยืนยันจะแต่งงานกับเขาฉันจะต้องกลายเป็นเหมือนเธอหรือไม่ฉันจะต้องนั่งอยู่ในมุมห้องมืดๆสักวันหนึ่งหรือไม่และใครจะเป็นคนเชื่อฉันหากวันนั้นมาถึง